หมงจ้า channel สวัสดีครับผม ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โลกแห่งการเล่าขาน ตำนานเครื่องรางของขลังไทย รวมไปถึงเรื่องราวแปลกประหลาดมหัศจรรย์ลึกลับ พันลึกต่างๆ และสำหรับในคลิปนี้ทางช่องของเราจะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้น ก็ขอเชิญทุกท่านติดตามรับชมและรับฟังกันได้เลยครับผม
นอนอยู่แล้ว ขึ้นมาลุกขึ้น นอนเมื่อกี้จะไปเป๊ะกัน มาแต่งมาแต่ง มันนี่นะ ผิวแดงมันหนา มันห้อนเลย มันก็ลม ขึ้นผิวแดงเข้ามาตัว ลมมันแดงคือมันห้อน มันหนักเนี่ย เออ เรื่องเศร้าม่วง เรื่องห้องคิดของเรา
จำเหนือมาไปเนี่ย
แต่ว่ามันเป็น